안녕하세요. 그 드디어 금요일이에요. 기다리고 기다렸던 금요일. 엠알티에 타러 왔습니다. 그리고 제가 엠알티 타면서 진짜 신기한 게 태국은 태국은 문 쪽에 사람이 엄청 많고 그 안쪽에는 좀 적은 것 같아.
เอาข้าวมันไก่ ไม่ไม่เอาหนังค่ะ กินที่นี่ค่ะ
อาหารไทยที่คนเกาหลีบางคนกินไม่ได้และตกใจค่ะ อันแรกอาหารไทยที่มีผักชีค่ะ ก็เลยคนเกาหลีบางคนบอกว่า ประโยคภาษาไทยที่สำคัญมากๆเวลามาเที่ยวเมืองไทยคือ ไม่ใส่ผักชีค่ะ
คนไหนที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีอาจจะทราบแล้วว่าชีวิตประจำวันของนักเรียนที่เกาหลีมันสงสารมาก อันนี้คือตัวอย่างตารางเวลาของโรงเรียนที่เกาหลี เข้าโรงเรียนตั้งแต่ประมาณแปดโมงจนถึงเรียนจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
มาถึงเมืองไทยปั๊บ สิ่งแรกที่รู้สึกคือแบบร้อนมาก อากาศร้อนมาก เหมือนแบบอยู่ในเตาอบส้มตำปลาร้าปักเป็ดทอดพวกนี้ก็ชอบมาก แต่แต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดเป็นของโปรด คือขนมจีน เจอทุเรียนแล้วดม <gasps> ตกใจมากมีมีผลไม้ที่กลิ่นแรงขนาดนี้ มีคนหนึ่งเคยถามเลยสิว่า คนไทยยังอยู่ในในบ้านที่บนน้ำหรือเปล่า <laughs> ว่ายังขี่ช้างอยู่หรือเปล่าประมาณนี้ แต่จริงๆมามาถึงเมืองกรุงเทพแล้วเขาก็เจอที่เป็นตึกสูงๆเขาก็ตกใจมาก บอกว่าบอกโหไม่เคยคิดว่าแบบเมืองไทยและกรุงเทพเจริญขนาดนี้มาก่อน 안녕하세요. 태국에서 십오 년 차인 대효경 리시라고 합니다. 안녕하세요. มาอยู่เมืองไทยประมาณสี่ห้าปีที่แล้ว แล้วพ่อตอนนั้นคือมีธุรกิจที่นี่แล้วก็เห็นว่าการศึกษาของไทยแลนด์อ่ะค่อนข้างอินเตอร์ก็เลยชวนลูกมาเรียน ก็เข้าโรงเรียนที่เอเบกมหาลัยเอเบกความรู้สึกแรกที่แบบรู้สึกอะคือมาถึงเมืองไทยปั๊บ สิ่งแรกที่รู้สึกคือแบบร้อนมาก อากาศร้อนมาก เหมือนแบบอยู่ในเตาอบเหมือนจริงๆร้อนที่เกาหลีก็ร้อนเหมือนกัน แต่ว่าที่ที่เมืองไทยอะมันรู้สึกว่าแบบร้อนร้อนแบบเหมือนอยู่ในเตาอบจริงๆ ก็เลยตอนนั้นก็ culture shock ที่แบบอากาศอากาศมันร้อน แล้วก็ อยู่สักพักก็รู้สึกแบบชินแล้ว แล้วก็ชอบใช่ค่ะ จริงๆอยู่มาประมาณสักพักประมาณห้าห้าปีแบบนั้นตอนนั้นคือสิ่งแรกที่ตกใจนิดนึงคือแบบ คำภาษาไทยอ่ะมีแบบคำทะลึ่งทะลึ่งเยอะมาก <laughs> ตอนนั้นได้คุยกับแบบคนที่ต่างจังหวัดเยอะ แล้วก็แบบไปอยู่ที่แบบต่างจังหวัด แล้ว <laughs> ที่นู่นก็มาสอนคำแปลกๆ แล้วก็คำทะลึ่ง แล้วเลยก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆภาษาไทยอ่ะมีคำทะลึ่งเยอะมาก <laughs> ใช่ใช่ก็เลยแบบตอนนั้นก็หาหาตลกตลกใช่ค่ะ จริงๆชอบทุกอย่างกินได้หมดอาหารอีสานก็กินกินได้หมดค่ะกินสามารถกินได้แบบพวกส้มตำส้มตำปลาร้าปักเป็ดทอดพวกนี้ก็ชอบมาก แต่แต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดเป็นของโปรด คือขนมจีน ชอบกินแบบสามารถกินได้แบบทุกมื้อเลยค่ะ ขนม
ขนมจีนน้ำยาอะไรคะ
จริงๆมีหลายน้ำยาเนอะก็มีน้ำยาที่แบบน้ำเงี้ยวชอบที่สุดใช่แล้วก็แกงเขียวหวานมันสลับสลับกันสามารถกินได้ทุกมื้อจริงๆค่ะ ใช่แล้วก็ต่อมา ส้มตำไก่ย่างอันนี้เป็นสิ่งที่แบบคนต่างชาติชอบทุกคนทุกคนชอบเนาะแล้วก็ พวกแบบอาหาร ภาคใต้ก็รู้สึกแผ่นนิดนึงก็เลยชอบส่วนใหญ่ชอบอาหารเอ่อกรุงเทพกับอาหารเหนือค่ะ ใช่ก็เมืองไทยอาหารมีหลายแบบหลายอย่างเหมือนแบบมีแบบของจีนมีแบบทุกอย่างที่อยู่ในอาหารไทยผสมกับอาหารไทยอร่อยทุกอย่างแค่ว่าความเผ็ดของไทยยังไม่ชินเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ชินเลยใช่ไหม
กินได้แบบส้มตำสองพริกสองเม็ดความเผ็ดไทยกับความเผ็ดเกาหลีมันคนละสไตล์คือแบบไม่เหมือนกัน ความเผ็ดไทยมันรู้สึกเจ็บปากแบบ <laughs> ใช่ใช่มันเจ็บมากแบบ แล้วก็เกาหลีแบบ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นก็เลยแบบโอ้รู้สึกว่ายังไม่ชินเท่าไหร่ค่ะ
แล้วนอกจากอาหารไทยมีผลไม้ที่ชอบไหมคะ
ผลไม้ชอบช่วงนี้ติดทุเรียน <laughs> ใช่
กินได้เหรอคะ
ช่วงแรกที่มากินไม่ได้เลยตอนแรกแบบคือช่วงแรกๆประมาณสิบห้าปีที่แล้วเจอทุเรียนแล้วดม <gasps> ตกใจมากมีมีผลไม้ที่กินแรงขนาดนี้ <laughs> ก็เลยแบบแล้วก็ไม่ไม่ถูกด้วยคือตอนแรกคิดว่าทุกอย่างที่เมืองไทยมันถูกมากเพราะว่าคนเกาหลีมองว่าของไทยทุกถูกหมดแล้วก็ถูกกับของเกาหลีเยอะแต่ว่าทุเรียนจริงๆมันแพงมาก <laughs> ใช่แพงมากเลยตอนตอนแรกอยากชิมทุเรียนแล้วก็ซื้อตอนนั้นก็รู้สึกตกใจที่แบบราคาแพงแล้วดมกินแล้ว ช็อก <laughs> หลังๆก็แบบเริ่มติดชอบแล้วก็แบบโอ้โหอร่อยจริงๆมีความลึกรสชาติแบบลึกมากแล้วก็ชอบแบบ texture ของทุเรียนค่ะ
กินต้มยำกุ้งไม่ได้ แต่ว่าประมาณหนึ่งปีหรือสองปีผ่านมา โอ้โห ชอบกินมากๆค่ะ อร่อย
จริงๆพูดไม่ได้เลยตอนตอนแรกเราก็พูดเป็นเหมือนภาษาอังกฤษส่วนใหญ่กับคนไทยแล้วก็ แต่เริ่มรู้สึกว่า ประเทศนี้เป็นประเทศที่ลิซี่อยากอยู่ต่อเรื่อยๆแล้วก็ เพื่อที่จะอยู่ต่อมันต้องเรียนภาษาแล้วเพื่อที่จะแบบเข้าใจคนไทยจริงๆแล้วก็เข้าถึงได้ต้องเรียนภาษาถึงจะแบบเข้าใจเป็นลึกความลึกได้ก็เลยตอนนั้นก็เริ่มเรียนเป็นภาษาไทยตอนนี้ก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแต่ว่า ก็ฝึกเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็ฝึกอยู่ <laughs> ใช่ค่ะคิดว่าภาษาไทยอ่ะพูดกับฟังอ่ะสามารถเรียนรู้จากเพื่อนได้แต่ว่าที่เป็นเขียนกับอ่านอ่ะจริงๆต้องเข้าโรงเรียน มีแบบเป็น <laughs> มันนิดนึง
ดูว่าสอน
ใช่ใช่มันยากกันเลยแบบตอนนี้ก็มาเขียนผิดบ้างค่ะ <laughs> เดี๋ยว
오늘 อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์이라는 Historical Park에 왔어요. อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ 발음하기 너무 어렵다.
จริงๆแต่ละฤดูมีความสวยความแบบแต่ละจังหวัดมีมันไม่เหมือนกันก็ ช่วงฤดูหนาวชอบไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายชอบมากติดใจตอนนั้นอยู่ประมาณเกือบสองอาทิตย์ที่เชียงราย เพื่อนก็ถามว่าสองอาทิตย์มีอะไรทำหมอมันไม่เบื่อหรอแต่ว่าดิฉันรู้สึกว่าเดินแค่ถนนเฉยๆก็แบบรู้สึกชิลมากชอบ และ ถ้าเป็นฤดูร้อนก็ชอบไปเที่ยวแบบพวกไปจังหวัดที่มีทะเลหัวหินพัทยาภูเก็ตใช่สวยมากใช่ ฤดูฝนก็ชอบไปดูน้ำตก กาญจนบุรีพวกนี้
ก็เที่ยวเยอะเหมือนกันนะ
ใช่สามารถเที่ยวได้ทุกเวลาแล้วทุกที่ในเมืองไทยใช่ค่ะจริงๆคนเกาหลีเวลาถามเลยสิว่าไปที่ไหนดี ลิซถามก่อนว่าเคยมาหรือเปล่าถ้าคนที่ไม่เคยมาก็แนะนำกรุงเทพก่อนเพราะกรุงเทพมีทุกอย่างเนาะสามารถ หาของกินอร่อยได้สามารถเที่ยวแบบห้างที่สวยๆเพราะว่าคนเกาหลีมองว่าเมืองไทยอ่ะ ยังไม่ได้เจริญเท่าเกาหลีคือตอนแรกคือมีคนหนึ่งเคยถามเลยสิว่า คนไทยยังอยู่ในในบ้านที่บนน้ำหรือเปล่า <laughs> หรือว่ายังขี่ช้างอยู่หรือเปล่าประมาณนี้ แต่จริงๆมามาถึงเมืองกรุงเทพแล้วเขาก็เจอที่เป็นตึกสูงๆแถวแบบสาทรพวกนี้เขาก็ตกใจมากบอกว่าแบบโอ้โหไม่เคยคิดว่าแบบเมืองไทยและกรุงเทพเจริญขนาดนี้มาก่อน ใช่ก็เลยลิซี่แนะนำกรุงเทพก่อน เที่ยวครบให้ได้แบบ เป็น destination ที่ดังๆแล้วก็ไปซื้อของช้อปปิ้งพวกนี้และคนที่เคยมาและครั้งที่สองลิซี่แนะนำไปพัทยาที่เป็นจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพ อยุธยาก็สวยมากคนเกาหลีก็ชอบแบบพวก วัฒนธรรมพวกนี้ชอบดูแบบของที่ของเก่าๆก็เลยแนะนำไปที่อยุธยาพวกนี้กาญจนบุรีก็แนะนำด้วยค่ะ คนไทยค่อนข้าง friendly แล้วก็คนจริงๆคนเกาหลีก็ค่อนข้างอินเตอร์เริ่มอินเตอร์มากขึ้นแต่ว่าสมัยก่อนสิบห้าปีที่แล้วไม่ค่อยไม่ไม่ค่อย friendly กับที่เป็นคนต่างชาติแต่ว่าเมืองไทยที่ลิซี่รู้สึกคือคนไทยชอบ คนต่างชาติมาเยี่ยมหรือว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็คนที่มาอยู่เมืองไทยด้วยก็เลยเหมือนตอนนั้นก็มีเพื่อนคนไทยแล้วก็ถามเยอะมากเกี่ยวกับเกาหลีเป็นยังไงพวกนี้แบบคนที่ง่ายๆคนไทยแบบง่ายๆแล้วถ้าเปรียบเทียบกับคนเกาหลีแล้วก็แบบรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่มาที่ได้มาอยู่เมืองไทย คือคนไทยก็ friendly สบายๆ จริงๆถ้าเปรียบเทียบเกาหลีคือคนไทยเป็นออกแนวที่แบบสบายๆมากกว่าเยอะ คือคนเกาหลี compet เนื่องจากแบบ ในประเทศเกาหลีมันแคบแล้วคนเยอะและ competition สูง ทำให้คนเกาหลีส่วนใหญ่เครียดใช่ใช่ก็เลยไม่ค่อย friendly กับคนที่ไม่รู้จัก
แล้วคุณซี่แบบไปเกาหลีกลับเกาหลีบ่อยไหม
ลิซี่ไปสิ้นปีช่วงแบบเอ่อ New Year สิ้นอ่าใช่ค่ะ
แต่ก็จะไปทุกปี
ใช่ค่ะไปคือแบบทุกปีไปเยี่ยมไปจริงๆไปดูไปหาหมอมากกว่าจะตรวจสุขภาพสุขภาพพวกนี้
แล้วเวลากลับบ้านไปแบบรู้สึกคิดถึงอะไรอย่างนี้ไหม
จริงๆคิดถึงเมืองไทยมากกว่าตอนอยู่เกาหลีประมาณสิบสิบวันส่วนใหญ่ไปเที่ยวแบบไม่ใช่ไปแบบประมาณสองอาทิตย์แต่ตอนที่แบบวันที่สิบหรือว่าวันที่แบบสิบเอ็ดอะเริ่มคิดถึงอาหารไทยเริ่มคิดถึงเมืองไทยแล้วอยากกินต้มยำกุ้งก็เลยแบบทุกครั้งที่กลับมาเมืองไทยอะ อาหารแรกมื้อแรกที่ลิซี่กินคือต้มยำกุ้ง เป็น Lizzyhyo นะคะเป็นชื่อลิซี่แล้วก็เอ่อเอาแบบชื่อของเกาหลีมาผสมกัน Lizzyhyo ค่ะตอนนั้นช่วงโควิดค่ะก็อยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรทำ work from home แต่ก็หลังเลิกงานก็มีมีไม่มีอะไรทำก็เลยแบบโอ้รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างนั้นแหละแล้วก็ ลิซี่เป็นคนที่แบบเกาหลีและสามารถพูดไทยได้นิดหน่อย <laughs> แต่ว่าก็พูดไทยได้ ก็เลยอยากแนะนำสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่แบบคนไทยไม่รู้จักเกี่ยวกับเกาหลีหรือว่าสิ่งที่คนของไทยที่เป็นคนเกาหลีไม่รู้จัก เป็นลิซี่รู้สึกว่าลิซี่สามารถเชื่อมระหว่างสองประเทศได้ก็เลยเปิดช่องและแนะนำของเกาหลีให้กับคนไทยของไทยให้กับคนเกาหลีค่ะมีคนเคยถามว่าผู้ชายเกาหลีเหมือนที่อยู่ในซีรีส์เกาหลีจริงหรือเปล่า <laughs> อันนี้
อยากรู้อยากรู้
ใช่ตอนนั้นก็ลิซี่ตอบว่าแล้วแต่คนแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ไม่
จริงเหรอ
ไม่ค่ะอันนั้นคือซีรีส์เกาหลีจริงๆใช่มันดราม่าใช่ค่ะ
แล้วแล้วจริงๆผู้ชายเกาหลีเป็นยังไง
ผู้ชายเกาหลีก็เหมือนทั่วไปเหมือนคนไทยด้วยค่ะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับคนไทยกับผู้ชายเกาหลีคือ ลิซี่ว่าตอนที่แบบคบกันเดทกันยังก่อนแต่งงานอ่ะคือผู้ชายเกาหลีส่วนใหญ่ดูแลดีมาก แต่ว่าหลังแต่งงานจะเปลี่ยน <laughs> นิดนึงจะเปลี่ยนนิดนึงที่แบบเริ่มเฉยๆนิดนึงใช่ค่ะ
แล้วผู้ชายไทยอะคะ
ใช่ ผู้ชายไทยเห็นว่าแบบเหมือนเดิมคงที่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือดูแลดีเหมือนเดิมหรือหรือไม่ดูแลเหมือนเดิม
ลิซี่ไม่ได้บอก <laughs> 안녕하세요. 오늘 초대해 주셔서 너무 감사하고 제 틱톡 채널은 리시효라고 그 자막 부탁드리고요. 그리고 인스타그램도 있거든요. 그래서 리시효 제가 지금 인스타그램 많이 하진 않고 틱톡을 주로 하는데 이제 많이 도와주시면 감사드리겠습니다. 팔로우 해주세요.